คุณสุวัฒน์ครับวันนี้อาจจะแบ่งเป็น2 part นะครับคุณสุวัฒน์ฮะวันนี้อาจจะเป็น2 part part แรกก็คือเอาเรื่องของไฟฟ้าในบ้านเราเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรต่างๆอันนี้อาจจะเป็นแรงกดดันแต่ก็เป็นแรงสนับสนุนอีกอันหนึ่งก็คือที่เวียดนามกับแผน PDP ฉบับใหม่ที่เพิ่งประกาศมาเมื่อสดๆร้อนๆตรงนี้นะฮะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นโอกาสอย่างไรนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นขออนุญาตคุณ สุวัฒน์เป็น2 part นะครับในช่วงนี้นะครับนะฮะ ก่อนอื่นพี่สุวัฒน์ครับอันดับแรกมาบ้านเราก่อนเลยเรื่องของพอหลังจากพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งมาแรงกดดันสำหรับไฟฟ้าว่าเอ๊ะกลัวจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยเอาคร่าวๆนิดหนึ่งฮะมันมีผลกับหุ้นมากน้อยอย่างไรฮะคุณสุวัฒน์ฮะตรงนี้
ครับ ผลจริงๆอ่ะยังไม่รู้ดีกว่าครับแต่ว่า
อืม
ครับ
ผล คาดการณ์เนี่ย
อือหือ
รู้แล้วครับว่าทำให้หุ้นลง
<laughs> ทำให้หุ้นลง
เยอะ นะฮะอัน
อ่า
ครับ
นี้คงทราบกันนะครับว่าตั้งแต่
<laughs> ครับ
พรรคก้าวไกลชนะแล้วก็ แบบ ผิดคาดนะครับ
อือหือ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าหุ้นไฟฟ้าลงมาเยอะ
อืม
ครับ
เราต้องเรียกมาอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ผมจำไม่ได้เลยนะครับว่า ในอดีตเราเนี่ย
อือหือ
หุ้นไฟฟ้าเคยลงแบบนี้ หลังเลือกตั้งหรือเปล่า
อืม
อื ม
ต้องเรียกว่าไม่มีเลย
ครับ
นะครับเพราะปกติเราจะมองว่าหุ้นไฟฟ้าเนี่ยเป็นหุ้น
ครับ
ปลอดภัย
อือหือ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ตอนนี้อาจจะเรียกว่าไม่ปลอดการเมืองละ
ครับ
อืม
<laughs> ครับ
คือปลอดภัยแต่อาจจะไม่ปลอดการเมืองนะฮะเพราะพอดีเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราไม่เคยนะครับไปแก้ไข
อือฮึ
หรือมีแนวนโยบายอะไรที่จะไปแก้ไข
อืม
สัญญาต่างๆใน
ครับ
ไฟฟ้า
อือฮึ
จริงๆหลาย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 ประเด็นมันก็จะเป็นเรื่องของหนึ่งคือ เอางี้แล้วกันนะครับเป็นเรื่องของการมองว่าเอ้ยมันผูกขาดหรือเปล่าเป็นสัมปทาน
อืม
ครับ
นะครับเอื้อนายทุนหรือเปล่าอันที่สองก็เป็นเรื่องของการที่เอ๊ะมีเยอะเกินไปหรือเปล่า
ครับ
เกินจำเป็นหรือไม่
อือฮึ ครับ
แล้วก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟแพงหรือเปล่า
อืม
อืม
มันก็เลยรวมๆกันนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า มีผลเยอะครับในรอบนี้นะฮะแล้วก็
อือฮึ
ครับ
ผมคิดว่าราคาที่ลงไปเนี่ยก็ ไพอินสิ่งที่แย่ๆไปเนี่ย น่าจะหมดแล้วครับ
อืม
อืมอืมแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราดูจาก MOU อะครับพี่สุวัฒน์ที่เขามีการเซ็นกัน8พรรคเป้าหมายหลายๆพรรคที่เขาหาเสียงแล้วตรงกันนั่นคือการมาดูโครงสร้างเรื่องของค่า FT ต่างๆตรงนี้มันจะมีผลกระทบต่อบริษัทของที่ดูเรื่องของโรงไฟฟ้าในตลาดหุ้นบ้านเรามากน้อยแค่ไหนฮะ
ถ้าตัว FT เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นน่าจะมีการลดลงจริงนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าทำได้มันมีการบริหารจัดการในหลายรูปแบบที่สามารถจะ
อือฮึ
ลดค่า FT ในช่วงนี้ได้นะครับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดคือจะทำให้ราคาขาย นะแล้วก็ในที่สุดก็จะเป็นเรื่องของ margin นะ
อืมครับ
อืม
ของโรงไฟฟ้า โดยเฉพาะนะครับตัว renewable บางส่วนตัว renewable เนี่ยตัวที่มี
อือฮึ
adder นะครับก็จะกระทบ
ครับ
ครับ
นะคือถ้าตัวที่ไม่ได้เป็น
อือฮึ
adder ที่เราเรียกว่า feed in tariff หรือเป็น fixed price เนี่ย
อือฮึ
อืม
ราคาคงที่เนี่ย
อือฮึ
อันนี้ไม่มีผลกระทบนะครับเราต้องแยกนิดหนึ่งครับ
ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นส่วนที่มี adder จะโดนและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของโรงไฟฟ้าขนาด
อืม
SPP
อือฮึ
ก็คือโรงไฟฟ้าที่อิงค่าไฟ
อืม
ราคาค่าไฟกับ grid ก็คือกับระบบนะอันนี้ก็จะโดนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะขายให้กับอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ผลที่ค่าไฟลงเนี่ย ผลลบนะจะเกิดอยู่ 2กลุ่มกลุ่ม
ครับ
renewable with adder นะกับ adder แล้วก็กลุ่ม
อืม
SPP ครับ
อื
อืมอืมนะครับอ๋อเอ๊ะถ้าดูในกลุ่มของตัว
ม
SPP ก็แน่นอนนะก็จะเป็นกลุ่มที่นิคมอุตสาหกรรมต่างๆแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วในช่วงที่ผ่านมาดูมีการนำเสนอว่าเอ๊ะจะมีการปรับเปลี่ยนในแง่ของการส่งแก๊สให้กับผู้EGAT ก่อนไหมก่อนที่จะไปที่ปิโตรเคมีไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเสียของหรือเปล่าพี่สุวัฒน์ตรงนี้
ผมเรียนตรงๆนะครับว่ามันไม่ได้ช่วยหรอกครับ
ไม่ได้ช่วยเลย
มันมี 2-3 ประเด็นที่อธิบายชัดเจนเลยนะ
ครับ
ประเด็นที่1นะครับ ก๊าซในอ่าวไทยที่หลายๆท่านนะมองว่าฟรีหรือถูก
อือหือ
อืม
ถ้าเทียบกับก๊าซต่างประเทศถูกไหมอันนี้เป็นความมุมมองแล้วกัน
ครับ อือหือ
เราอะเอามาทำปิโตรเคมเนี่ย
อือหือ
ไม่เยอะนะครับ แค่
อืม
อืม
ประมาณสัก ผมว่าไม่น่าเกิน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 20% นี้
อืม
ไม่เกินนี้หรอกครับ
อืม
ครับ
นะเพราะว่าเราไม่ได้เอาก๊าซที่ผลิตจากอ่าวไทยทั้งหมด
อือฮึ อือฮึ
นะครับ มาแยก
อือฮึ
เพื่อที่จะเอาส่วนที่ใช้ได้ไปทำปิโตรเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้ทำแบบนั้น เราจริงๆเอามาแค่ประมาณสักไม่เกิน1
อืม
ใน 3ของอ่าวไทย
อืม
ที่เหลือเราก็เอาไปเผาปกติ
ครับ
อันนี้ก่อนนะฮะอันที่2คือไอ้ที่เข้าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าไอ้ที่เข้าไปในโรงแยกก๊าซทั้งหมดของปตท.แล้วผลิตออกมาเป็นก๊าซวัตถุดิบให้กับปิโตรเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
เข้าไปสมมติเข้าไป30แล้วกันนะครับของเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนาะ
อือฮึ ครับ
ออกมาจริงๆอ่ะยังอีก20กว่านะครับ
อืม
อืม
หมายความว่าอะไรหมายความว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราคิดกันเบ็ดเสร็จในเชิง
ครับ
volume แล้วกันนะครับ
อือฮึ
ก๊าซในอ่าวไทยเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านโรงแยกหรือไปทำปิโตรหรือไม่เนี่ย
ครับ
มารวมกันแล้วสุดท้ายก็ไปเผาเป็น ไฟฟ้าเนี่ย
อือฮึ
น่าจะประมาณ 8-90% นะ
โอ้
อ๋อ
ไปนู่นเป็นหลัก
อา
ตรงนี้เป็นประเด็นที่ไม่มีใครมาพูดให้ชัด
ครับ
อืม
อืมๆๆ
อืม
by volume นะฮะโดย volume
ครับ อือฮึ
แต่ว่าไอ้ 10-20% มันไปไหนมันคืออะไรมันคือก๊าซที่เราเรียกเร็วๆก็เรียกว่าก๊าซเปียกแล้วกันนะครับที่เราแยกออกมาเนาะแล้วเราก็เอาไปทำเป็นปิโตร
ครับ อือฮึ
ถูกไหมครับ
อืมๆ
ครับ
ครับ
คราวนี้หลายคนก็บอกว่าเอาแล้วไอ้ 10-20% เนี้ยก็ไม่ต้องให้ปิโตรสิ
อืม
อืม
แล้วเราก็เอามาเผาเป็น
ครับ
โรงไฟฟ้า ดีไหม
อะฮะ ครับ
คำตอบคือไม่ดีครับ
<chuckles> ครับ
เพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าก๊าซตัวนี้เป็นก๊าซที่
อือฮึ
ในโลกเนี่ยเขาชอบคือว่าเอามาสามารถนำมาทำปิโตรได้ นะ
อืมครับ
อืม
ซึ่งเปรียบเทียบกับก๊าซแห้ง
อือฮึ
ก๊าซแห้งก็คือก๊าซที่ทำปิโตรไม่ได้แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นก๊าซที่พม่า
ครับ อือฮึ
หรือนะฮะก๊าซที่เรานำเข้าที่เราเรียกว่า LNG นั่นเอง
อืม
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ครับ
ก๊าซพวกนั้นเนี่ย ทำปิโตรไม่ได้ไม่มีทางเลือกครับเผาอย่างเดียว
ครับ
อืมครับ
แต่ถ้าก๊าซเปียกที่อยู่ในอ่างเนี่ยเราเอามาทำปิโต
อือฮึ
หลายท่านก็อาจจะบอกโอเคเอามาทำปิโตรได้แล้วมันดีกับประเทศยังไงดีกับประชาชนอย่างไรถูกไหมครับ
อือฮึ
อ่า
อันนี้คือคีย์
อือฮึ
ผมบอกอะไรดีกับประชาชนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาเราไปทำปิโตรเนี่ยมูลค่าครับ
ครับ อือฮึ
ของก๊าซตัวนั้นเนี่ยมันขึ้นประมาณ 30-50 เท่า
อ
โอ้โฮื
ม
30-50เท่า
ใช่ฮะพอมันขึ้นมา
อือฮึ
30-50 เท่าผ่านกระบวนการแปลงเป็นปิโตเป็นเม็ดแล้วก็ไปเรื่อยๆอะครับเป็นสุดท้ายไปเป็นชิ้นส่วนยานยนต์บ้างไปเป็นอะไรต่างๆที่เราใช้กันนั่นนะครับ
ครับ
ครับ
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้ ภาษีครับ
ครับอืม
คือทุกกระบวนการเนี่ยรัฐได้ภาษีถูกไหมครับ
อืม
อา อา
ถูกไหมครับไม่
อืม
ครับ
ว่าจะเป็น VAT ไม่ว่าจะเป็นภาษี
ครับ
บริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยครับว่าต่อให้ท่านเอาก๊าซเปียกที่เอาไปทำปิโตรส่วนนั้นน่ะ
อือฮึ อือฮึ
มาเผา
ครับ
นะครับเทียบกับการที่ท่านเอาไปทำปิโตรแล้วเก็บภาษีได้เนี่ย
อือฮึ
ไอ้ภาษีที่เก็บได้เนี่ย ยังเยอะกว่า
อือฮึ
นะครับ
ครับ
คอสต้นทุนที่เราเพิ่มต้องไปนำเข้ามาถูกไหมครับ
อือฮึ
ครับ
ถ้าสมมุติเราไม่เอา 10-20% นี้มาทำโรงไฟฟ้าเราก็ต้องไปนำเข้ามาถูกไหมครับ
อืมครับ
เราไปนำเข้ามาเนี่ย
ครับ
ยังคุ้มกว่าเลยอ่ะเพราะว่าเพราะถ้าท่านไม่เอาไปผลิตปิโตรนะ
อะฮะ
รายได้ของรัฐจะหายไปมหาศาล อันนี้เป็นจุดที่ผมว่าคนไม่ได้ชี้ชัดแล้วก็
อ๋อ อือฮึ
พูดง่ายๆถ้ารัฐเข้าใจเนี่ยรัฐก็จะเอาภาษีตรงนั้นน่ะ
ครับ อือฮึ อืม
มาชดเชย
อะฮะ
ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้แบบ
อือฮึ
เหลือเฟือเลย
อ
อื
มอ๋อ
ม
แต่รัฐไม่ได้ทำ
ครับ
อ๋อ
ไม่ได้อธิบาย
อ่า
ไม่ได้พูด
อาๆ ครับ
ครับ
ดังนั้นประชาชนก็จะเชื่อว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย 10-20% เอาไปเผาดีกว่า
อืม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 
อืม
เห็นไหมผมถามว่าเวลาเราดู
อะฮะ
ความคุ้มค่าเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่จุดใดจุดหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
เราต้องดูทั้งหมด
อือฮึ
ครับ
อย่างกรณีการเอาไปทำปิโตเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงบริษัทได้หรือไม่ได้นะไม่เกี่ยวนะครับผมพูดถึงรัฐเลย
ครับ อือฮึ อืมครับ
อืมอืม
แต่ถ้าประชาชนอาจจะบอกแต่ผมไม่ได้อะ
อือฮึ
อืม
รัฐได้อ๋ออันนั้นก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ
อาๆ ครับ
ครับ
เออใช่เอา
ถูก
พี่สุวัสดิ์
ง่ายๆ
ไหมครับเพราะว่าถ้ารัฐเก็บภาษีได้แล้วมันไม่มาประชาชนอันนี้ผมก็ไม่มีคอมเมนต์นะ
ครับอา อืออือฮึ
ครับ
อืม
แต่จริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม
ครับ
อาใช่
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดที่เราคุยกันว่าเอ๊ะมันควรจะไปทางปิโตไหมคำตอบคือไม่ควรครับ
อือฮึ
อื
อื มอ๋อ
เพราะ ถ้าอย่างนั้นถามพี่สุวัสดิ์แบบนี้ฟังง่ายๆที่ประชาชนเองอาจจะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ ก๊าซในอ่าวไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นเอาขึ้นมาเสร็จส่วนหนึ่งก็ควรที่จะไปตามทางของปิโตอีกส่วนนึงก็คือเอาไปทำโรงไฟฟ้าถูกไหมฮะหรือว่า
ถูกครับ
มันควรจะไปแบบทางเดียวไปเลยเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าอย่างเช่นพี่สุวัสดิ์บอกว่าไปปิโตเนี่ยมันได้ภาษีเพิ่มมากขึ้นมันก็ไม่ควรจะไปอย่างนั้นทางเดียวถูกไหมครับ
ถูกครับ
อืม
คือแล้วเพราะจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะบางท่านบางคนก็อาจจะบอกว่าทำไมไม่ไปปิโตหมดเลย
ครับ
อ่า
สมมติถ้าคุณสุวัสดิ์บอกดีขนาดเนี้ย
อา
ครับ
อะฮะครับ
ถูกไหม
อือฮึ
ใช่
มันทำไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณจะทำปิโตข้อแรกเลยคุณก็ต้องสร้างโรงงานรองรับยาวไปเลยถูกไหมครับ
อืม อ๋อ อา
อืม
โอ้โรงงานนี่หลายหมื่นล้านนะครับ
ครับ
ครับ
อืมๆ
อันที่สองคือคุณก็ต้องสร้างตั้งแต่โรงแยกก๊าซเพิ่ม
อือฮึอือฮึ
นะฮะแล้วก็โรงปิโต1 2 3 4อะไรเต็มไปหมดเลยซึ่ง
อืม
อ๋อ
อันเนี้ย ลงทุนเยอะครับเพราะฉะนั้นเราก็แค่รองรับได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับอือฮึ
แค่นั้นเองสุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่า
อือฮึ
ก๊าซเปียกซึ่งมีมูลค่าเนี่ย
ครับ
มันก็ยังถูกเอาไปเผาอยู่ดีอะครับ
อืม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 
<chuckles> เออใช่
ต้องพูดอย่างนั้นเลยนะเพราะว่า
อาครับ
ผมไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราใช้แบบคุ้มสุดๆแล้วไม่ใช่ฮะเพียงแต่ว่าเราก็ยังเท่าที่เราทำได้แล้วกัน
อืม อือฮึ ครับ
อืม
เพราะขนาดเราทำแค่ส่วนเดียวเนี่ยอุตสาหกรรมปิโตรในประเทศไทยก็ใหญ่โตแล้วนะ
อา ครับ
อ่า
อืมอาครับ
ใช่ไหมฮะ
อา
โอ้ถ้าทำได้เต็มเนี่ยผม
ครับ
อือฮึ
ว่าใหญ่กว่านี้อีกแต่เผอิญไม่มีใครลงทุนนะเพราะว่ามันแพงฮะและอย่างปิโตรอย่างที่เราทราบกันนะครับ
ใช่ <chuckles> อือฮึ
อืม
บางช่วงก็ขาดทุนนะ
ใช่
อืมอาครับๆอะฮะ
แล้วก็เลยต้องบอกว่า มันก็มีข้อดีข้อเสียครับแต่ว่าโดยบทบริบททั้งหมดเนี่ย
ครับ อือฮึ
ดีต่อประเทศ
ครับ
ดีต่อประชาชนตราบใด
อืม
ครับ
ที่เราเชื่อว่ารัฐบาลได้ภาษีไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเอาไปช่วยประชาชนจริงๆครับ
ครับ
ครับถ้าอย่างนั้นในช่วงนี้ที่เราคุยกันเรื่องของการเมืองกับราคาหุ้นที่มันลงมาในกลุ่มของโรงไฟฟ้าพี่สุวัสดิ์มองว่าหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็ราคาลงมาเยอะๆหลังการเลือกตั้งฮะ
อืมๆ
กลุ่มไฟฟ้าผมอาจจะรวมรถ EV ไปหน่อยแล้วกันเนาะเพราะมัน
ครับ
อาๆ
ค่อมๆกันเนาะ
อ่า
ครับ
ผมว่ากลุ่มที่ดีที่สุดคือ EV ครับตอนนี้เพราะว่า
ๆอือฮึ
ไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ยหนึ่งมันเป็นเทรนด์ของโลกสองวันนี้เราชัดเจนว่าปีหน้าเนี่ยจะมีโรงผลิตรถ
อืม ครับ
EV ของจีนของอะไรเนี่ยขึ้นมา 4-5 โรง
อืม
นี่เราคงติดตามข่าวกันอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
และ3เนี่ย จริงๆมันมีข่าวที่ว่าบริษัท ของคุณธนาธรอ่ะอันนี้ผมอ้างได้เพราะว่าเป็นข่าวนะครับ
อา ครับ
เขาเองเขายังประกาศเลยว่าเดี๋ยวเขาจะขยายโรงงานนะผลิตชิ้นส่วนรองรับ
อ๋อ
EV นะก็ต้องบอกว่าตระกูลเขานี่ก็ยังได้ประโยชน์ของ
อืม
EV เลยนะ
อา
อื
ครับ
จริงๆมันเป็นอันนี้เป็นข่าวมาแล้วนะอันนี้
ม
เห็นตัวเลข5,000 ล้านด้วยใช่เปล่าครับตอนนั้น
แล้วก็กลุ่มนี้
ครับ
stage ต่อไปก็คือเราจะมีการส่งออกได้
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นฮับของ
<clears throat>
EV ของประเทศต่อประเทศไทยเหมือนกับที่เราเป็นทุกวันนี้ของรถน้ำมันนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้ววันนี้
ครับ
กลุ่ม EV เนี่ยมันกำลังเติบโต นะครับแล้วก็หุ้นก็ลงมาพอสมควรเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ
EA เป็น NEX นะครับหรือตัวอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องถ้าท่านลองไปไล่เรียงดูนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะได้ประโยชน์ ส่วนที่2ก็จะเป็นกลุ่ม ต้องเรียกว่ากลุ่ม renewable
อา
แม้ว่าจะมีผลติดลบบ้างจากที่ผมบอกตอนต้นใช่ไหมครับว่า
ครับ
FT อาจจะลงใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แต่ว่ามันจะถูกชดเชยด้วยนะครับด้วยการผลิตกำลังผลิตที่เพิ่มเข้ามาจากการบิดรอบล่าสุด
ครับ
นะครับ
อืมครับ
แล้วก็เวียดนาม
อืมครับ
มี2ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม
อืม
renewable นะฮะ
ครับ
ก็จะน่าโดดเด่นนะครับ
อืม
อืม
กลุ่ม renewable นี่จริงๆก็จะมีอย่างตัว กันกุลนะครับอย่างตัวจริงๆเกาเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาเยอะเข้ามาเป็น
อือฮึ
อืม
renewable ค่อนข้างเยอะแต่ก็
อืม
ครับ
ลงไปเยอะเหมือนกัน
ครับ
อา
ตัวนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ อืมๆครับ
แล้วก็จะมีตัวเสริมสร้าง
ครับ
อ่า
นะถ้าเป็นกลุ่ม renewable นะครับ
ครับ
อืมนะครับ
ครับผม
ส่วนท้ายสุดท้ายกลุ่มตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้ก็ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น IPP หรือ SPP เนี่ย
อือฮึ
ถ้าเทียบกันผมว่า IPP SPP ครับดีกว่า IPP
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราเรียงลำดับคือ
อา
EV มาก่อนเนาะ renewable
ครับ อา ครับ
แล้วก็เป็น SPP
อือฮึ
แล้วก็เป็น IPP เรียงตามลำดับความน่าสนใจจากสูงไปต่ำ
ครับอืมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของเบื้องต้นก่อนนะครับคุณสุวัฒน์
ครับ อ่า